ลูกคุณน่ะสูเก่งนี่
ย่างครับพี่ย่างครับพี่หนึ่ง
เอาย่างนี่ล่ะย่าง
เอายังโอ้โอ้ย
โอ้โห
มันพอได้จังหวะนั่นนั่นผู้หนึ่งแข่งกันแล้วบอกโอ้
ก้นจำเบ้า เอาไหมเอาไหม
เจอเจอตึง
ยลิต้นนี่
เจอเจอตึง
เดินเดินดึงอันนี้ย่างบ่ได้ดอกแอวอ่อนสั่นนี่
ย่างเอาลูกย่างย่าง ลูกย่าง เอาลูกย่างไหมมาหาพ่อมาเอาพี่เอาพี่เอาพี่
เอาลุกลุกล่ะลุกอีกลุกอีก หำกีนี่ปวดยังไง ไอ้นั่นกี้ลุกนั่นโอ้ยลิต้นซาดเด้
เจอเจอไก่ไว้ไก่
ยังเป็นแอวกอมลูกล่ะ
เกียวเกียว ไป ย่างไปหาอีแม่ย่างไปหาอีแม่
เอาไปเริ่มมาไกลๆพุ่นนะ
ย่างหาอีแม่
เอาลูกขึ้นย่างลูก
เอาลุกก่อนลุกก่อนเดี๋ยวลุกก่อนลุกก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
พูดน่ะพูดน่ะเพียเพียพูดนี่ไงโอ้ยลิต้นนี่ทั้งลมทั้งลูกลูกล่ะโอ้ยโอ้ยแอวแห่งคือประตู
ไปย่างไปหาอีแม่ ย่าง หนึ่ง
โอ้ยมันแข็งแอวน่ะ
หนูลุกมาลูก
ลูกล่ะก็บ่แข็ง
เกล
ไปลุกย่างลุกย่างเขามักรถแล้ว
พูดน่ะพูดน่ะแต่ลิต้นนี้อาทานลูกน่ะพูดน่ะ
อ่ะลุกลุกลุก
เฮ้ยเป็นปวดลูกล่ะ
ลุกแล้ว
อ่อนเตะเยอะ
เจอเจอตึง
ยืนคืนดินดัก
เจอเจอตึง
ดึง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 ลัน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 
เจอเจอตึง
ลันลันลัน ลัน ลัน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 
เกลซ้อมย่างก่อน
เอา คันนี้
โอ้ยอิ่มมาขลามเลยค่ะ
เอาให้เนาะเอาให้อ้ายเอาให้อ้ายอ้ายให้ละ
อยู่ไหนก็เลยค่ะ
เกล โอ้โหยานอ้ายเอาโอ้ให้อ้ายซะให้อ้ายซะให้อ้ายซะลูก
อ๋อขอคันสีแดง อันนี้
โอ้ให้อ้ายซะให้อ้าย
เกี่ยวเกี่ยว
ว้าย
เขาอยากได้สีแดง
เอาให้อ้ายให้อ้ายเอาอย่าตีน้อง
เอาเกี่ยวอันนี้เกี่ยวอันนี้
เอาสิเอาอันใดอีกโอ้ยตัวอิจฉานี่นั่น
เนี่ย
ฝุ่น
เอาเกี่ยวอันนี้สันเกี่ยว
ตัวอิจฉา
เกี่ยวอันนี้
เกลไปเริ่มย่างมาแต่พุ่น
เย่ บึ้ม
เร็วๆบ่เอาบ่เริ่มตรงนี้เริ่มย่างมาแต่พุ่นนะอุ้ยอยู่ใส่กับบ่คักเนาะเกล
เขามีไก่เนาะ
ไป อุ้ยอุ้ยพลาดพลาดพลาด
โอ้เขาหิวเขาหิวเขามาพี่พี่ลูกมา
ขั้นป้อนบ่กินดอก บ่กิน เกล เกลอีบ่เอาไปย่างมาแต่พุ่นเร็วๆ
เขาเข้าโบอยากยัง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 
จุ่ม
ไปไปยัง
ทั้งหมดแถวตรง
ไหนแม่ไปไป
อ่ะเกล เกล
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ไม่แกะฮะ
หนึ่งสองสาม
ยังแม่ หนึ
เก่ล
ง คุณอาเกี่ยวคุณ
เกลจ้า เกล
ไหนแม่หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ไปหาแม่ ไปไป
เอาเก้ามาเร็วๆ
เจ้าไป
เอา
นับหนึ่งนับหนึ่ง
บ่จนจ้ะหนึ่ง
หนึ่ งจอวาย
เอาไหม
มวยไก่ได้ยืนหนึ่งจองจ้ำ
เออ
ยืนยืนลูก เจอ